สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox map ceiling fan นะ งั้นตอนนี้เดินไปก่อน อารมณ์เรื่องนี้ด้วยแคนาดา เดทแคนาดาด้วยฮะ มันคือกดมัน โอ้ตัวนี้เก่าแฮะ มันใช้ได้ พัดลมฮาตาลิมายาฮะมันดียังดีก็เว้ย นี่มันพัดลมอะไรเดี๋ยวลองกดดูดิ แล้วใครกด วัดดับ พัดลมเป็นแบบนี้เลย หมุนได้ไหมนี่ พังยังนี่ โหดูหมุนสิเอาหมุนยังได้อีกว่าจะไม่ได้ละ ลมขำๆอันนี้มันพังแล้วนะอันนี้ ผมเล่นมาแล้ว หนูพัดลมรุ่นนี้ ใหญ่ก็ใหญ่ ตัวก็โต นี่ก็ยังใช้ได้ไหม พังแล้ว ที่หมุนมันพัง ให้พัดลมรุ่นนี้ผมเคยเห็นอยู่นะ ในแมปอ่ะ เดี๋ยวเปิดมันหน่อย หมุนด้วยฮะ ยังได้อยู่ไหมนี่ พังละ กระโดดใส่สักหน่อย รุ่นนี้มันผมเคยเห็นมันอยู่แล้ว มันหมุนดูมันหมุนนะ แกว่งแรงอ้าวตกแล้ว ผมเห็นอันนี้ด้วย หมุนเงี้ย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  มันมีแบบนี้ด้วย ผมอยู่ดู นี่ต้องซูมนะ โอ้ เราวันนี้มันสวยนะ กดแล้วหมุนสิ นี่สวยเลย แต่เราไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ใช้ได้ไหม ยังใช้ได้อยู่อีก แล้วก็จะพังไปซะละ นี่ยังยืนอยู่นะ เดี๋ยวพอไปกด กดใส่ดูที่ดึงสิ มันจะตกอยู่ไหมนะ เดินไปก่อน เดี๋ยวมันก็จะกระตุกนิดหน่อย อารมณ์ขำๆ เดินไป กดเยอะๆเลย เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะ